เพื่อแก้อารมณ์โทสะและพยาบาทตัวว่าอารมณ์โทสะและพยาบาทนี้เป็นเครื่องทำลายล้างความดีที่องค์สมเด็จพระจินศรีเรียกว่าไฟประการหนึ่งด้วยว่าราคะาโทสักขีไฟก็โทสะเป็นเม่เหตุสร้างความเร้าร้อน <c oughs> แปลการบั่นทอนความสุขความเจริญของตน ว่าคนใดถ้ามีโทสะความโกรธมีเกิดขึ้นความทุกข์มันก็เกิดทุกตรงไหนก็คือทุกตรงที่เรียกว่าปรารถนาคิดจะหักล้างทำลายเขาอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเมื่อไรความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็เกิดความไม่สบายกายก็คิดเมื่อเราคิดจะหักล้างเขาก็ใช้สมองคิด วางแผนตอนวางแผนนี่ต้องใช่อารมณ์มากดีไม่ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเอาอะไรดีกันไม่ได้เลยเมื่อมันกินไม่ได้หรือว่านอนไม่หลับคิดมากนอนไม่หลับมก็เลยกินไม่ได้ความไม่สบายกายมันก็เกิดไม่เกิดเพราะวาใสความไม่สบายใจเป็นอารมณ์เป็นทุกข์ ถ้าร่มอย่างนี้ไม่สามารถจะยับยั้งได้ไปทําอันตรายบคุคคลอื่นเขา้าหรือว่าไปทําสิ่งที่ไม่พอใจเก,กิดแก่บุคคลอื่นเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูราวนี้ก็มีทุกข์หนักจะนั่งก็ไม่สมบายจะนอนก็ไม่สมบายจะหลับก็ไม่สมบายจะตื่นก็ไม่สมบาย จะไปไหนก็ไม่เป็นสุขเพราะเกรงว่าบุคคลที่เป็นภัยที่เราไปสร้างศัตรูไว้เขาจะทำอันตรายกับเราเป็นอันว่าเราหาความสุขอะไรไม่ได้นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าความโกรธความยำบาดเป็นเครื่องบรนทอนความดี นี่ราการหนึ่งคนที่มีความโกรธความย่ำบาดมากนี้แก่เร็วเพราะว่าความโกรธความย่ำบาดมีความเล่าร้อนเผาผานผานจิตใจทํให้ร่างกายสุดโทมโซสมเบิกความคิดอารมณ์ฟุ้งซ่านปลุงพล่านคิดอยากจะทําร้ายคนอื่นทําให้ร่างกายโสมมนี่อย่างหนึ่งและอีรายการหนึ่งโสมทั่วโรคภยัยไข้เจ็บเข้ามาเบียด คิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคภัยมันก็เบียดเบียนนี่อีกอย่างหนึ่งนี่บริการหนึ่งก็โสมเพราะถูกคนอื่นทาร้ายร่างกายนี่บริการหนึ่งเมื่อไปทาร้ายร่างกายเขาเขา้าไปทำอันตรายเขาเขา้าเจ้าหน้าที่จับได้เราก็โสมเขา้าคุกเขา้เขาตารางคราวนี้โสมทั้งกายโสมทั้งใจโสมทั้งท,ทรัพย์สินโสมทั้งความสุขก็รวมความว่าไม่มีอะไรเป็นความดี เมื่ออยู่ไม่สาพเรามีศัตรูมากเราก็ไม่มีความสุขถูกเขาจับไปขังไว้เพราะอาศัยที่เราสร้างศัตรูไว้มากเราก็ไม่มีความสุขหรือว่าเมื่อทำร้ายเขาได้แล้วหนีหลบภัยจากการติดตามของพวกพ้องญาติพี่น้องของเขาคนดีหนีจะเงื้อมือของกฎหมายคนดีเราก็ไม่มีความสุข รวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นความสุขเ <c oughs> มื่อเหตุปัจจัยมันไม่เป็นเหตุไม่ไม่เกิดความสุขอย่างนี้องค์สมเด็จพระมหาวุณีคือพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบาร,รมีมาก็ต้องการจะสงเคราะหให้คนสัตว์โลกและคนโลกทั้งหมดมีความสุข แต่ถ้ว่าการสงเคราะห์ของพระองค์นี้จะมีใครรับการสงเคราะห์หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลผู้รับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ทรงบังคับทรงตัดไว้เสมอว่าอาคาตาโรตถาคตา,า,ต,าตัดว่าตถาคตนะคือพระองค์ได้แต่เพียงผู้บอกเท่านั้นว่าได้แต่บอกบอกแล้วจะทําตามและไม่ทําตามก็ตามใจไม่มีการ,ารบังคับ พระพุทธศาสนาไม่คับแคบมีใจกว้างคอใครทำตามก็ตามใจไม่ทำตามก็ตามใจไม่เคยขัดขอใครนีความจริงม่ยกย่องศาสนานี้ว่าดีกว่าศาสนาอื่นแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นศาสนาอื่นก็อาจจะมีใจกว้างขวางเช่นเดียวกัน นี่ต่อมามองค์สมเด็จพระสูงทันเห็นว่าความโกรธความเยบาดเป็นการทิรรอนความดีเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขตายไปแล้วก็ไม่มีความสุขแต่ความจริงเรื่องตายไปแล้วมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเรามาคิดกันในด้านปัจจุบันดีกว่าว่าเอาเมื่อเวลาอยู่มีความสุขตายไปแล้วมันจะสุขจะทุกข์ก็ช่างมัน ถือว่าเสมอว่าวันนี้เราเป็นคนดีเราหาปัจจัยเกิดความสุขในวันนี้สุขเพื่อคุยความเมตตาปราณีเพื่อกูลสงเคราะห์ส่งกัและกันวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่ต้องเป็นห่วงถือวันนี้และเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นสำคัญดีไหม ที่แนะนำพวกท่านอย่างนี้บรรดาท่านนักราชท่านไหลเห็นว่าผิดไหมเนี่ยเป็นการคัดขัน้นพระธรรมคำสอ,สอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรหรือเปล่าความจริงถ้าจะบอกว่าค้านก็ยอมรับแต่ว่าเนื้อแท้ของจิตไม่ได้คิดว่าจาค้านเห็นว่าคนทุกคนและชาติเกิดมานี่มีแต่ปัจจุบัน อดีตอนา,าคตในอารมณ์ของจิตไม่มีการเวลามันมีแต่อารมณ์ขอ,อตตงจิตเราไม่มีอดีตอารมณ์ของจิตเราไม่มีอนาคตเราลงช่วยกันวินิจฉัยว่าความรู้สึกท่านมีที่จะมีความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นมันเป็นอดีตแล้วมันเป็นปัจจุบันแล้วเป็นอนาคตต้นปีเราคิดอย่างนี้ปลายปีเราคิดอย่างนี้แต่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอดีตอนาคต มันเป็นต้นปีแล้วเป็นปลายปีเริ่มมรืองว่าพอสอนนี้พอสอนหน้าพอสอนที่แล้วมาความจริงความรู้สึกของคนมันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้อยู่เสมอความรู้สึกในปัจจุบันของร่างกายมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอนี่เป็นความรู้สึกเมื่อว,วานนี้นี่เป็นความรู้สึกเมื่อเดือนก่อนนี่เป็นความรู้สึกเมื่อปีก่อน ขนาดนั้นที่มันหนาวก็ดีมันร้อนก็ดีมันป่วยก็ดีมันแข็งแรงก็ดีมันเดี๋ยวนี้หรือว่าเมื่อเดินก่อนปีก่อนรวมความว่าความรู้สึกที่เรามีความรู้สึกเป็นสุขเป็นกข์นี่มันเป็นปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้ฉะนั้นถ้าหากว่าเรารักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้เป็นปกติเดี๋ยวหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะมันไม่มีเกิดขึ้นลืมตายขึ้นมาวันนี้ก่อเดี๋ยวนี้ อยู่ไปทั้งวันเริ่มบ,บ่ายมันก็เดี๋ยวนี้เย็นค่ำมันก็เดี๋ยวนี้รุ่งขึ้นถ้าลืมตาขึ้นมาใหม่มันก็เดี๋ยวนี้ก็รวมความว่าเราก็รักษาความดีเดี๋ยวนี้ไว้ตลอดเวลาหมดเรื่องกันนี่ความดีเดี๋ยวนี้ทํำยังไงในพรมีหารสี่มีสี่อย่างหือว่าท่านบอกว่าไอ้สี่อย่างนี่เป็นปัจจัยของความสุข <c oughs> ถ้าใครทําได้ถึงที่สุด ดักษาอารมณ์ได้งที่สุดก็ชื่อว่ามีความสุขสุง,งที่สุดที่สุดตรงไหน,นงที่สุดก็คือหมดความทุกข์ไปเลยขึ้นชื่อว่าอารมณ์ของความทุกข์ไม่มีนี่จะพูดให้ฟังอันดับแรกเอากันเบาๆก่อนขนาดเบาๆเราทําความรู้สึกเสมอว่าเราจะรักคนอื่นสัตว์อื่นเสมอได้รักตัวเรา นี่แบบเบาๆไม่ใช่แบบหนักๆลืมมาขึ้นแต่แต่ตอนเช้าจนควจะหลับไปใหม่ตื่นไม่ใหม่นะตื่นเช้าตื่นดึกตื่นสายอะไรก็ช่างพอาลืมตาจากการตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตับคนและสัตว์ทั้งหมดในโลกคนและสัตว์ในโลกนี้ไม่มีใครเป็นศัตรูสำหรับ,บเราเรามีความรักตัวเราชั้นใด เราก็จะรักบุคคลอื่นเท่านั้นเหมือนกันเราไม่ต้องการให้ใครมาทําร้ายเราเราก็ไม่ทําร้ายคนอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยทรัพย์สินของเราเราก็ไม่ลักไม่ขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักของเราเราก็ไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่น เราไม่ต้องการให้ใครมาโกหกหมดเท็จพูดคำยาพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเราให้แตกเรากันไม่ใช่วาจาสำราคกเราก็ไม่ทำอย่างนั้นแก่คนอื่นเราไม่ต้องการให้มีความเราไม่ต้องการดื่มน้ำเมาเพใหะยาเสพติดหรือสิ่งที่ทำลายประสาทให้เกิดความประมาท ให้รรป,ประสาทมึนเมาไร่สติสัมปชัญญะเราก็มายุให้ชบ้านทําแบบนั้นใจของเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็ทําด้วยเจอหน้าใครก็ยิ้มตลอดเวลาเห็นหน้าใครก็คิดว่าคนทั้งหมดเขาเป็นมิตรที่ดีสําหรับเราเขากับเรามีอารมณ์เสมอกันเคือต้องการความรัก เราต้องการความรักเขาก็ต้องการความรักฉะนั้นเมื่อเราพบหน้าเขาเราก็แสดงความรักด้วยความจริงใจให้ปรากฏเมื่อการเป็นอย่างนี้เจอเราเห็นหน้าใครใครเขาก็ยิม้มขอโทษเราก็ยิ้มให้แก่คนทุกคนเห็นก็คนที่มีวัยสูงกว่ามีคุณวุฒิสูงกว่ามีฐานะสูงกว่าแล้วก็ใช้อัรายนก,กรรม ยกมือไหว้ทำความเคารพตามประเพณีอาการอย่างนี้ท่านหลองคิดว่าม่แปบกอาการของความสุขหรืออาการของความทุกข์พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าวันโกปฏิวันทันปฏิวันทนหนังผู้ไหว้ยมไม่ได้ไหว้ตอบผู้ชาลาบเตบูชาเราบูชาเขาเขาก็บูชาตอบนี่ถ้าเรายิ้มให้เขา เขายิ้มให้เราหรือไม่ถ้ามันยิ้มยากเราก็ยิ้มบ่อยๆย,ยิ้มแค่ยิ้มมันเขไว้ในที่สุดมันก็ต้องยิ้ม <c oughs> เราก็มานั่งวัดใจของเราการปฏิบัติธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเอาใจของเราเป็นเครื่องวัดว่าถ้าใครเขาเห็นเราเขายิ้มนี่เรามีความรู้สึกยังไงมันพุ่มชื่นใจด้ว่าอยากจะฆ่าคนยิ้มเสียตาย ถ้าเขายิ้มวยความจริงจริงใจยิ้มวยความมีสเสน่ห์เราก็แหมถ้าาเกือบจะโดดจนโดยเข้าไปกอดไปรัดฟัดเฟียงให้มันสมกับความดีของเขานี่ความรู้สึกองตมาเป็นแบบนี้นะแต่ว่าความรู้สึกของบรรดาท่าหนหั้นหลเป็นยังไงเนี่ยอัตมาไม่ทร,ราบไม่รู้ที่พูดนี้ไม่เกี่ยวกับรงคนอื่นเกี่ยวกับรองของคนพูดอย่างเดียว อันนี้ถ้าว่าเรารักเขาเขาไม่รักเรามันก็นแปลกแต่ก็มีเหมือนกันคนบาบาบาบอในโลกนี้ก็าพยาหาได้คนอื่นใดที่เขาสร้างความดีให้เขาสร้างความชั่วเช่นพระเทวทัตเป็นต้นแต่ว่าคนประเภทนี้มีน้อยเราจะสนใจให้มากนะักเราทําความดีของเราทําสร้างเมตตาจิตที่คิดอยู่ในใจแล้วก็ปฏิบัติในความรักด้วย ช่วยเขามีความสุขคนถึงจะเลวแสนเลวยังไงต่อไปมันก็ทนไม่ไหวทนดีไม่ได้เมื่อทนดีไม่ได้ใจเขาก็ต้องมีความรักสักวันหนึง่งแต่เราจะหวังผลตอบแทนเราต้องการอย่างเดียวคือสร้างความรู้สึกของใจเราให้เป็นสุขเราถือว่าเรามีความรักในบุคคล,ลอื่นสัตว์อื่นไม่ทำอันตรายเขาเรามีความสุขใจ แต่ผลอน,นนั้นมันจะสะท้อนมาถึงเราเองรืการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกกรณาสงสารรักเราไม่พอ,อยังสงสารด้วยหาทางช่วยเหลือตามกําลังปัญญาตามกําลังทรัพย์ตามกํา,ากลังกายเท่าที่จะมีอยู่เห็นใครมีทุกข์ช่วยให้มีความสุขจิิง เขาหิวข้าวชิวอาหารมาเราก็ให้ตามมีตามเกิดมีอย่างไรสามารถแค่ไหนช่วยแค่นั้นเอามาวัดทั้งใจเราก็แล้วกันถ้าเราได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นบ้างเราจะมีความสุขเราะไม่รือม,มีความทุกข์เราจะรักคนที่ให้เราหรือว่าเราจะเกลียดคนที่ให้เราเอาใจเราเป็นเครื่องวัด แต่ถ้าไปจเจอคนจังไรเข้าแล้วก็ช่างเนยอย่าถือโทษโกรธเกินไปว่าเราสแสดงความดีเขาเขาไม่สแสดงความดีกับเราด้วยอันนี้ก็คิดว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตก็แล้วกันเทวทัตทำกับองค์สมเด็จพระพักกวันมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงโกรธทรงมีพระมหาคุณนาที่คุณบอกว่าเรารักเทวทัตเ,เท่ากับรักราหุลลูกชายของเรา เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จรรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ต้องทําอย่างนั้นเมื่อพระองค์ปฏิบัติมาตามนั้นเราปฏิบัติตามพระองค์เขาด่าเรายิ้มเขาว่าเรายิม้มเขาแก,กล้งเรายิม้มคนที่สุดคนที่ทําเราเขาก็จะมีผลเช่นเดียวกับตัวท่านคือมีความเร่าร้อนในปัจจุบันและเวลาตายจากโลกนี้นั้นก็มีความเร่าร้อนในนรก แต่ว่าเราจะจะไปคิดอย่างนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าปลีกใจของเราออกจากความทุกข์คือตั้งอยู่ในพมีฐานสี่คือกรุณาและเมตตานี่เป็นประการที่สองกรุณาและเมตตาเป็นปัใจจัย่งการผูกมิตรกรุณาความสงสารในการเกื้อกูลเนี่ยสร้างมิตรที่ดีอารมณ์ยิ้มคือเป็นคนใจดีก็ย่อมเป็นที่รักของอคลส่วนใหญ่ เราถือคนส่วนใหญ่เป็นสําคัญลองดูก็ได้แต่ใครไม่เชื่อในมั่นในตอนนี้แล้วก็เอาตั้งใจไว้เลยพอลืมตามาบอกวันคิดว่าวันนี้ยิ้มทั้งวันใครมาหายเป็นปกติก็ยิม้มใครเขาชมก็ยิม้มใครเขาตำหนิก็ยิม้มเขาใช้งานเหนื่อยก็ยิม้มใช้งานหนักก็ยิม้มลองยิ้มอย่างนี้ดูสักเดือน ดูผลเรื่องความยิ้มว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีคนรักน้อยเกินไปมีแต่คนเกลียดมากขึ้นแล้กวก็เลิกยิ้มได้เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีผลในข้อหนึ่งที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดว่าเกือ้อกูลบรรดาสัตว์หมายถึงคนและสัตว์ทั้งหมดให้มีความสุขตามความสามารถที่เราจะเพึงทำได้ ไม่นิ่งเฉยไม่นิ่งนอนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเด็กเห็นเขาป่วยไข้ไม่สบายมาเอาไม่มียาไม่มีความสามารถก็ช่วยไปส่งหมอ <c oughs> ถ้ามีอะไรพยาเกื้อกูลให้บ้างมีอาหารมีสตังให้ได้บ้างเราก็ให้ตามกําลังที่เราจะเพิ่งให้ไม่ใช่บีบคั้นลองคิดว่าถ้าเราถูกกระทำอย่างนี้เขาบางอย่างจะเป็นยังไงเราจะรักเขาหรือว่าเราจะเกลียดเขา โดยการดีสามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงมีจิตอ่อนโยนคือมีอาร์ไม่ฉาดเฉยหยาบกับคนอื่นเห็นใครได้ดีก็ส่งเสริมความดีของเขาส่งเสริมความดีที่เราพรอยินดีด้วยแต่อย่าไปส่งเสริมเฉยๆส่งเสริมเฉยๆมันไม่ขาดทุนแต่ว่ามันไม่มีกําไรเราต้องเป็นคนหากําไร กำไรที่เราจะเพึงได้มันจะมาจากไหนมันเขาดีแบบไหนที่เขามีความสุขเขารวยแบบไหนที่มีความอุ่นหนาวฝาข้างในทรัพย์สินเขาทํำยังไงเกียรติยศเกียติศักดิ์เขาจึงเจริญเห็นเขาเข้าพลอยไม่อิจฉาไม่อิจฉานิสยาเขาเพลอยยินดีด้วยแต่เทว่าเราก็ต้องเอากําไรไม่ใช่เป็นิสัยคนเอาเปรียบ แต่ว่าต้องการกําไรกําไรที่จะเพิ่งได้นั่นยังไงแต่ก็คือมองดูทีละว่าพิจารณาให้ดีว่าผลเนื่องความดีผลเนื่องความสุขที่เขาจะเพิ่งได้มานั่นศักดิ์ศรีที่เขาเพิ่งได้มานั่นเขาได้มาด้วยการอย่างไรวินิจฉัยที่เท่าแทนแล้วก็อย่าปล่อยวินิจฉัยเฉยๆอย่าใช้ปัญญาให้ได้ประโยชน์ ย่องเอาความดีที่เขาก็ทํามาแล้วมาทำที่ด้วยมันจะจะได้ช่วยให้เรามันมีความดียิ่งยิ่งขึ้นและสม่ําเสมอเขามันจะดีเท่าเขาหรือไม่ดีเท่าเขาก็ช่างแต่ขอผลความดีที่เขาได้แล้วให้มันเป็นผลของเราบ้างไม่ใช่ไปขอทรัพย์ขอศิลขอแนววิธีการปฏิบัติปฏิบัติที่เขาทำอย่างนี้มีประโยชน์ใหญ่ คนที่ก็มีความดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครเขาดังเกียดว่าเราจะไปเย้อแย่งความดีที่เขาปฏิบัติแล้วนี่ไม่มีใครเขาว่ามีแต่คนเขาชอบใจเราเขาดีเราดีโลกก็มีความสุขนี่ว่ากันแบบธรรมดาธรรมดาข้อดที่สี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล่าว่าให้มีโอเบกขา ถ้ากฎข้งกรรมใดมันเกิดขึ้นถ้าพ่อจะตายแม่จะตายพี่จะตายน้องจะตายตัวเราจะตายไฟมันไหม้บานหรืออะไรก็ตามเหตุการณ์ที่เันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วเราระงับมันไม่ได้เป็นไปตามกฎของธรรมดาเราก็คิดว่านี่โอ๋หนอมันธรรมดานะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้สิ่งใดที่เป็นไปนแล้วอย่างนี้ก็ไม่ทําความเศร้าใจให้เกิดขึ้น มันเป็นไปแล้วก็แล้วกันไปแล้วก็หาทางสร้างความดีต่อไปเพื่อเป็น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 ปัจจัยของความ้นทุกข์ปนในหนึ่งโลกธรรมแปดรายการถ้ามันไม่กระทบกระทั่งใจความมีลาบเกิดขึ้นอย่าดีใจเกินไปเฉยๆไวเพราะมีความรู้สึกว่าลาบมันจะต้องหมดไปเมื่อลาบหมดไปก็อย่าเสียใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเขาให้ยศถามันดาศัก์ก็ทําความรู้สึกว่ายศถามันดาศัก์นี่ใครเขาก็หากันได้ที่ได้มันแล้วหมดยศไปทมเถไปก็เตรียมกายเตรียมใจเพื่อความหมดยศไว้ด้วยเมื่อยศสูญเสียไปเมื่อไรเราก็สบายใจเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าใครเข้ามาสรรเสริญเยินยอก็มีความรู้สึกว่าโอ๋หนอสรรเสริญก็ยังไงแล้วเราไม่ได้ดีตามนั้น เราเป็นคนเลวเขาสรรเสริญมาเป็นคนดีเราก็ไม่ดีไปด้วยถ้าเราดีแล้วเขานินทาว่าเราชั่วเราก็ไม่ชั่วด้วยคํานินทาเราสรรเสริญเมื่อเกิดขึ้นเราก็เฉยแต่ไม่แสดงการปฏิเสธในคำสรรเสริญเขาสรรเสริญแล้วก็ยิ้มเขาว่านินทาเสียดสยีเราเราก็ยิ้มซะอีกมันก็หมดเรื่องกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราสรรเสริญคนถ้าสรรเสริญเรา เรายิ้มให้เขาเขาก็ปลื้มใจนี่คนที่เขาบ่นด่าว่าเนินทาเราเรายิ้มเขาก็ช้ำใจเหมือนกันช้ำใจเพราะอะไรเพราะคำเนินทาด่าว่ามันไม่มีผลน,น,นักต่อนักเขา้าเขาขี้เกียจด,ดา่าขี้เกียจว่าทนไม่ไหวเขาก็เลิกดา่าเลิกว่าไปเองเป็นอนว่าเขาก็แพ้ไปความจริงสิ่งนี้ไม่ได้ทำเพื่อความแพ้เพื่อความชนะ เราต้องการชนะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้องการชนะคนคือชนะความโกรธชนะความพยาบาทที่พูดมานี่เป็นเพียงแค่ทำแบบธรรมดาธรรมดาในด้านสมถะภาวนามันดีบ้างมันก็ไม่ดีบ้างมันทรงตัวไม่อยู่ถ้าอยาทรงตัวให้อยู่จริงๆตัวท้ายนี่ดีมากกว่ามีค่ อุเบกขาเราวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปดประการมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อวางเฉยในโลกธรรมทั้งแปประการในการข่มใจเพราะเรายังไม่ได้เป็นพระรหันเรายังไม่ได้เป็นพระอนาคามีไอความสะดุ้งสะเทือนจากโลกธรรมมันก็มีขึ้นได้ แต่เมื่อสะดุ้งวันไหวพับจับมันกดคอเขาไว้ใจมันก็จะมีความสุขแต่มีความสุขอย่างใช้กําลังต้องเข้าประหัตประหารกันกล่าวมนั้นใช้รมความดีเข้าประหารความชั่วถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องสู้กันอยู่ทั้งวันทางที่ดีก็ประหารไม่ให้พินาศไปเสียเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเอาเอาเอา,เอาเบกขาตัวนี้แหละมาเป็นสังขารุเบกขาใาญ สังขารุเปกข้ายานหมายเขาวางเฉยในขันห้าเสียทั้งหมดถ้าเราเฉยในขันห้าได้แล้วก็เฉยในทุกสิ่งทุกอย่างได้ขันห้าของใครที่เราวางเฉยแล้วก็วางเฉยในขันห้าของเราด้วยวางเฉยในขันห้าของคนอื่นด้วยที่นอกจากตัวเราวางเฉยในขันห้าของสัตว์ด้วยแล้วก็วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วย เฉยที่ไหนเฉยที่ใจใจเฉยร่างกายมันจะแก่ก็เฉิแก่เรารู้แล้วว่ามันจะแก่ที่ว่าร่างกายมันจะป่วยก็เฉิญป่วย,ยเ,รยเรยพราะรู้แล้วว่ามันจะป่วยร่างกายเขาเราจะตายก็เฉิญตายเพราะรู้แล้วว่าเกิดรู้แล้วว่าเกิดมาแล้วมันก็ถองตายถ้ามีเกิดมันก็ต้องมีตายเป็นของธรรมดาไม่สามารถจะหลีกจะเลี่ยงไปได้และต่อไปก็เฉยต่อไปอีก ราคะความรักที่ชาวบ้านเขาพอใจกันเราก็เฉยมืเสียไม่รักก็าจะไปรักมันทําไมมันไม่มีอะไรจีรังย่างยืนที่เราเห็นว่าวัตถุสวยคนสวยมันสวยไม่จริงเดี๋ยวมันก็พังมันสุดสมเราก็เฉยความโลภอยากจะเป็นเสฐีมหาเสฐียรมั่งมีทรัพย์เหลือขนานนับเราก็เฉยมืเสีย ทำไมเจีงเฉยเพราะไอ้ความร่ำรวยทั้งหลายแหล่เหล่านี้ไม่ได้เป็นปัจจัยของความสุขจริงๆมันเป็นความทุกตัวอย่างมีเยอะตายแล้วก็ไปไม่ได้แล้วก็เฉยเฉยได้ความรวยถ้าใครเขานินทาว่าไลฟ์ทาให้เขากว่าสะดุ้งสะเทือนใจได้หน่ายของความกดเราก็เฉยมาซะอีกไอ้ที่เขาด่าเขาว่าเขาด่าขันห้าเขาไม่ได้ด่าเราคือ ต่ความหลงไหลฝ่ายฝันในอามิรคือรูปโฉมโนมพันธ์เราก็เฉยมันคิดว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พองเราเราอาศัยมันชั่วคราวพังแล้วก็แล้วกันไปแล้วมันเองก็เป็นปัจจัยของความทุกข์มันไม่ได้สร้างความสุขให้แก่ใครในเมื่อคันห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขเรื่องอะไรที่เราจะไปสนใจ ในเมื่อเราไม่สนใจในขันห้าเราก็ชื่อว่าไม่สนใจในความเกิดเราไม่สนใจในความรักคือราคะเราไม่สนใจในโลภะคือความโลภเราไม่สนใจในความโกรธเราไม่สนใจในความหลงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรที่เราจะติดใจว่ามันเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้อารมณ์มันดาท่านพระสาวกระองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าที่กําลังรับฟัง ก็ชื่อว่าเป็นอารมณ์งของอรหันเป็นอันวา่าเราจเจริญพรมวิหารสี่เพียงอย่างเดียวก็สามารถจะทําจิตใจให้เราเข้าสูน่นณิพานได้ได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านเวลาหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมมงคลสมบูรณ,ณ์ผลผลจงมีแด่ท่านผู้รับรับฟังสวัสดี